I think so too. ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน I think so too. ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน What do you think? คุณคิดว่าไง What do you think? คุณคิดว่าไง I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ In my opinion. ในความคิดของฉัน In my opinion. ในความคิดของฉัน That's a good point. เป็นประเด็นที่ดีเลย That's a good point. เป็นประเด็นที่ดีเลย I totally agree. ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง I totally agree. ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง What do you mean? คุณหมายความว่ายังไง What do you mean? คุณหมายความว่ายังไง Could you explain that? คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม Could you explain that? คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม I don't understand. ฉันไม่เข้าใจ I don't understand. ฉันไม่เข้าใจ Tell me more. เล่าให้ฟังอีกหน่อยสิ Tell me more. เล่าให้ฟังอีกหน่อยสิ What's your point? ประเด็นของคุณคืออะไร What's your point? ประเด็นของคุณคืออะไร I see what you mean. ฉันเข้าใจที่คุณจะสื่อแล้ว I see what you mean. ฉันเข้าใจที่คุณจะสื่อแล้ว That's interesting. น่าสนใจ That's interesting. น่าสนใจ How do you feel about? คุณรู้สึกยังไงกับ How do you feel about? คุณรู้สึกยังไงกับ What's your take on it? คุณมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ What's your take on it? คุณมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ I guess so. ฉันก็ว่างั้นนะ I guess so. ฉันก็ว่างั้นนะ Is that right? จริงเหรอ Is that right? จริงเหรอ What are you thinking? คุณกำลังคิดอะไรอยู่ What are you thinking? คุณกำลังคิดอะไรอยู่ Could you be more specific? คุณช่วยเจาะจงกว่านี้หน่อยได้ไหม Could you be more specific? คุณช่วยเจาะจงกว่านี้หน่อยได้ไหม I'm not so sure about that. ฉันไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั้นนะ I'm not so sure about that. ฉันไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั้นนะ That makes sense. สมเหตุสมผล That makes sense. สมเหตุสมผล I see what you mean. ฉันเข้าใจที่คุณจะสื่อแล้ว I see what you mean. ฉันเข้าใจที่คุณจะสื่อแล้ว Exactly. ถูกต้องเลย Exactly. ถูกต้องเลย I'm not so sure about that. ฉันไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั้นนะ I'm not so sure about that. ฉันไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั้นนะ I don't think so. ฉันไม่คิดแบบนั้น I don't think so. ฉันไม่คิดแบบนั้น That's an interesting idea. เป็นความคิดที่น่าสนใจ That's an interesting idea. เป็นความคิดที่น่าสนใจ I'm not sure I follow. ฉันไม่แน่ใจว่าตามทันไหม I'm not sure I follow. ฉันไม่แน่ใจว่าตามทันไหม That makes sense. สมเหตุสมผล That makes sense. สมเหตุสมผล You might be right. คุณอาจจะถูกก็ได้ You might be right. คุณอาจจะถูกก็ได้ That's a valid point. เป็นประเด็นที่มีเหตุผล That's a valid point. เป็นประเด็นที่มีเหตุผล On the other hand ในทางกลับกัน On the other hand ในทางกลับกัน That's true that มันเป็นความจริงที่ว่า That's true that มันเป็นความจริงที่ว่า That's a fair point. เป็นเหตุผลที่ยุติธรรมดี That's a fair point. เป็นเหตุผลที่ยุติธรรมดี To be honest พูดตามตรงนะ To be honest พูดตามตรงนะ I'm not so keen on that idea. ฉันไม่ค่อยชอบความคิดนั้นเท่าไหร่ I'm not so keen on that idea. ฉันไม่ค่อยชอบความคิดนั้นเท่าไหร่ That's a bit of a stretch. นั่นดูเกินจริงไปหน่อย That's a bit of a stretch. นั่นดูเกินจริงไปหน่อย I'm afraid I can't agree. ฉันเกรงว่าจะเห็นด้วยไม่ได้ I'm afraid I can't agree. ฉันเกรงว่าจะเห็นด้วยไม่ได้ I'm on your side. ฉันอยู่ข้างคุณนะ I'm on your side. ฉันอยู่ข้างคุณนะ I have my doubts. ฉันยังสงสัยอยู่ I have my doubts. ฉันยังสงสัยอยู่ I'm with you on this one. ฉันเห็นด้วยกับคุณเรื่องนี้ I'm with you on this one. ฉันเห็นด้วยกับคุณเรื่องนี้ I have to admit. ฉันต้องยอมรับว่า I have to admit. ฉันต้องยอมรับว่า That's an oversimplification. นั่นเป็นการทำให้ง่ายเกินไป That's an oversimplification. นั่นเป็นการทำให้ง่ายเกินไป That's beside the point. นั่นมันนอกประเด็น That's beside the point. นั่นมันนอกประเด็น I'm afraid I don't see it that way. ฉันเกรงว่าฉันไม่ได้มองแบบนั้น I'm afraid I don't see it that way. ฉันเกรงว่าฉันไม่ได้มองแบบนั้น Why do you say that? ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น Why do you say that? ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น What makes you say that? อะไรทำให้คุณพูดแบบนั้น What makes you say that? อะไรทำให้คุณพูดแบบนั้น What's your reasoning? เหตุผลของคุณคืออะไร What's your reasoning? เหตุผลของคุณคืออะไร Can you give me an example? ยกตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหม Can you give me an example? ยกตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหม Are you saying that? คุณกำลังจะบอกว่า Are you saying that? คุณกำลังจะบอกว่า So what you're saying is ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะพูดคือ So what you're saying is ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะพูดก็คือ Do you agree or disagree? คุณเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย Do you agree or disagree? คุณเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย How does that work? นั่นมันทำงานยังไง How does that work? นั่นมันทำงานยังไง What's the next step? ขั้นตอนต่อไปคืออะไร What's the next step? ขั้นตอนต่อไปคืออะไร What's your goal? เป้าหมายของคุณคืออะไร What's your goal? เป้าหมายของคุณคืออะไร Could you repeat that? ช่วยพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหม Could you repeat that? ช่วยพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหม What did you say? คุณว่าไงนะ What did you say? คุณว่าไงนะ Are you with me? คุณตามฉันทันไหม Are you with me? คุณตามฉันทันไหม Am I making sense? สิ่งที่ฉันพูดสมเหตุสมผลไหม Am I making sense? สิ่งที่ฉันพูดมันสมเหตุสมผลไหม Where do you stand on this? คุณมีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ Where do you stand on this? คุณมีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ What's the most important thing? สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร What's the most important thing? สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร How did that happen? มันเกิดขึ้นได้ยังไง How did that happen? มันเกิดขึ้นได้ยังไง What led you to that conclusion? อะไรที่ทำให้คุณสรุปแบบนั้น What led you to that conclusion? อะไรทำให้คุณสรุปแบบนั้น Can you confirm that? คุณยืนยันหรือว่า confirm เรื่องนั้นได้ไหม Can you confirm that? คุณยืนยัน หรือว่า confirm เรื่องนั้นได้ไหม Is that your final answer? นั่นคือคำตอบสุดท้ายของคุณแล้วใช่ไหม Is that your final answer? นั่นคือคำตอบสุดท้ายของคุณแล้วใช่ไหม